สิ่งที่มากระทบน้ำทำให้เกิดคลื่นฉันใด สิ่งที่มากระทบใจก็ทำให้เกิดทุกข์ฉันนั้น การทำบุญ ที่ไม่ต้องใช้สตางค์ก็มี และก็มีอานุภาพมาก มีอานิสงส์หนัก นั่นคือการภาวนา ทุกอย่างมันถูกอยู่แล้ว แต่ที่เราทุกข์เพราะเราวางใจไว้ผิด สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมมีโอกาสเดินทางมาที่บริเวณ ปากห้วยวังนองนะครับ และได้มีโอกาสเข้ามาที่ วัดมงคลโกวิทารามนะครับ หรือวัด ปากห้วยวังนองครับ เป็นวัดที่บูรณะและสร้างขึ้นใหม่นะครับ มีความงดงามทางด้านสถาปัตยกรรมนะครับ ในอดีตนั้นครับ วัดนี้ก่อสร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับ หรือหรือกึ่งพุทธศตวรรษนั่นเองนะครับ โดยมีพระพุทธศรีสัตนาคาอริยวิสุทธิบดีตรีโลกนาถหรือพระเจ้าใหญ่สามภพนะครับ ตั้งเด่นเป็นสง่านะครับ บนฐานของพระธาตุครับ ผมได้เดินรอบบริเวณของพระธาตุโดยรอบนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ในช่วงของการเวียนเทียนในวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ คงจะรู้สึกถึงความสงบร่มเย็นเป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งเดิมทีวัดแห่งนี้นะครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นที่เรียกว่าวัดสวน เพื่อให้พระสงฆ์ได้มาปฏิบัติธรรม แล้วก็ ศึกษาธรรมะที่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่นะครับ โดยผู้ริเริ่มในการก่อสร้างวัดก็คือพระครูมงคลโกวิท จึงเป็นที่มาของการตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดมงคลโกวิทารามนะครับ ซึ่งโดยรอบของตัววัดเนี่ยผมมีความประทับใจอย่างหนึ่งก็คือว่าในส่วนของ ตัวข้างในวัดนะนะครับ จะเป็นการนำเสนอที่เรียกกันว่ามหรสพวิญญาณ หรือมหรสพธรรมะ นี่ข้างบนนี้จะมีองค์พระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นการสอนในเรื่อง โดยเน้นที่เรื่องของการมีสตินะครับ แล้วก็มักมีองค์แปดอันได้แก่สัมมาสมาธิโดยวาดจำลองจากร่างของม้านะครับ ให้เป็นคำสัมมาสมาธิ สัมมาสติ สัมมาวายามะ สัมมาอาชีวะ สัมมากัมมันตะ สัมมาวาจา สัมมาสังกัปปะ และในส่วนด้านนอกของเจดีย์ที่เป็นสารลายนะครับ มี รูปหล่อของพระธรรมกุศาจารย์หรือพระพุทธภิกขุนะครับ พระหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ แล้วก็พระครูธรรมโกวิทผู้ที่เริ่มสร้างวัดครับ ซึ่งแสดงเห็นว่าวัดนี้น่าจะเป็นสไตล์ของการเทศน์สมัยใหม่ หรือการเผยแผ่ธรรมสมัยใหม่นะครับ และที่ผมชอบที่สุดคือการแสดงธรรมะในส่วนขององค์พระเจดีย์นะครับด้านในที่มีการแสดงในลักษณะของมหรสพทางวิญญาณนะครับมีคำสอนที่น่าสนใจมากมายเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังสัก สองสาม เรื่องครับ สินชัยในวิถีโลกุตตรธรรม นักปราชญ์ด้านวรรณกรรมไทยลาวต่างทราบกันดีว่าสินชัยเป็นมงกุฎนิทานพื้นบ้าน ของคนสองฝั่งโขงซึ่งเล่าสืบกันมานานนับพันปีงานศิลปะวรรณรูปชิ้นนี้ประกอบสร้างขึ้นเพื่อเสนอมุมมองด้านโลกุตตรธรรมเพื่อให้เห็นสัจธรรมระดับเหนือโลกโลกียวิสัยข้ามพ้นสมมุติบัญญัติแห่งสังคมศีลหมายถึงตัดหรือทำให้ขาดตรงกับคำบาลีว่าฉิน ไซหมายถึงชนะชัยชนะธนสรหมายถึงสติที่แล่นไปสกัดตัณหาหรือกั้นอกุศลทั้งหลายดาบหมายถึงปัญญาญาณจิตที่ประกอบด้วยสติปัญญาสัมมาสติย่อมสกัดกั้นกระแสตัณหาและตัดหัวอวิชชาซึ่งเป็นประมุขแห่งมารได้การปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงวิมุตติหรือบรรลุนิพพานนั้นเหล่าพระอริยะต่างทราบดีว่าเมื่อใดมีสติมีปัญญาสัมมาทิฏฐิหรือสมาทิฏฐินำหน้า เมื่อนั้นมรรคอีกหกองค์คือสัมมาดำริสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสมาธิก็จะพ่วงพามากันพร้อมสับ สินชัยครองความเป็นอมตะนิทานมาเนิ่นนานนับพันปีเพราะมีแก่นสัจธรรมอันเป็นเครื่องนำพาผู้คนพ้นโลกพ้นวัฏสงสารหรือข้ามห้วงทุกข์ได้นี่เอง